เครดิตผู้แปลโคโรมังงะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เจ้าเด็กเหลือขอ หากเจ้ามีหนทางอื่นในการทะลวงสู่โลกาอมตะ จงกล่าวออกมาเสีย ไม่เช่นนั้นข้าไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ หากเจ้าไม่พูดออกมาในตอนนี้ ข้าจะฆ่าเจ้าที่นี่ซะ พูดมากจริงๆเลยนะ หากเจ้าฆ่าข้าได้ ทำไมเจ้ายังจำเป็นต้องมาตั้งเงื่อนไขอยู่อีกล่ะ เอาเลย ลองเข้ามาทำลายอาวุธเวทมนต์ของข้าดูเซอาจารย์อยู่ไหมขอรับ มันจะมีประโยชน์หรือไม่ หากให้ผู้อาวุโสหลู่กินผลไม้ที่เสวียนหลานสร้างขึ้น อาจารย์อยู่ไหมขอรับ หากอยู่ช่วยตอบศิษย์หน่อย เจ้าเด็กนี่มันเป็นอะไรของมัน จู่ๆก็ยิ้มขึ้นมาราวกับคนบ้า หากสิ่งที่เสวียนหลานพูดเป็นความจริง เช่นนั้นผู้อาวุโสย่อมสามารถทะลวงขอบเขตไปได้อย่างแน่นอน แต่หากผู้อาวุโสหลู่กินผลไม้ทองคำเข้าไปแล้ว ตัวระเบิดออก นั่นคงจะน่าอายไม่น้อย ช่างเถอะ อย่างไรก็มีแต่ต้องลองละนะ อาจารย์อยู่ไหม ช่วยคลอดเด็กให้ข้าสักคนสิขอรับ
จ้า
นะนี่มันพลังอะไรเนี่ย อาจารย์คงจะไม่โกรธข้าแล้วหรอกใช่ไหม ไม่น่าจะใช่ อาจารย์นะ อาจารย์จะไปแข็งแกร่งถึงขนาดนั้นได้อย่างไรกัน หากเจ้ากล้าพูดอะไรไร้สาระอีกในอนาคต ข้าจัดการเจ้าแน่ ขอรับอาจารย์ เดี๋ยวสิอาจารย์ อาจารย์ยังไม่ได้ตอบคำถามของข้าเลยนะ ช่างเถอะ อาจารย์คงไม่ยืนมองผู้อาวุโสหลู่ตายอยู่แล้ว อย่างไรสำนักอูติงก็เป็นสถานที่หลบภัยของนาง รวมถึงศิษย์นับร้อยจากสำนักอูติงด้วย หากเสียทั้งหมดไป สำนักได้ล่มสลายแน่ สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องดีสำหรับอาจารย์ ผู้อาวุโสหลู่อยากลองนี่ดูหน่อยไหม มือของข้าสามารถใช้พลังภายในได้อย่างรวดเร็วมาก ผลไม้นี่มันเป็นผลวิเศษอะไรกัน เยี่ยม ไม่คิดเลยว่าตาแกอย่างข้าวันหนึ่งจะสามารถทะลวงขอบเขตมนุษย์อมตะขั้นสุดท้ายได้แบบนี้ ในเมื่อผลไม้ของเชวียนหลานได้ผลดีแบบนี้ งั้นหญิงสาวคนนี้ก็ไร้ประโยชน์แล้วสิ ตาแก่คนนี้ไม่รู้จะขอบคุณเจ้าอย่างไรดี เอาเป็นว่าหากใครกล้ามาทำร้ายเจ้าแม้แต่ปลายผม ข้าจะสังหารมันเสีย ผู้อาวุโสลู ท่านจะจริงจังเกินไปแล้ว นี่คือสิ่งที่ศิษย์สมควรทำอยู่แล้วขอรับ ผู้อาวุโส ข้าว่าเรามาจัดการคนกลุ่มนี้ก่อนดีกว่า ข้าก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าสิ่งที่ผูกมัดข้าไว้ถึง 7,000 ปี เมื่อมันถูกทะลวงขอบเขตเข้าสู่โลกาอมตะแล้ว มันจะทรงพลังสักแค่ไหน นั่นมันผู้อาวุโสลูกับหลินเสวียนนี่ กลับกลายเป็นว่าศิษย์น้องหลินสามารถร่วมสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับผู้อาวุโสลูได้
ตาแกลูหลินเสวียน เร็วเข้า สังหารพวกนั้นซะ ศิษย์พี่ระวังหน่อยสิ ท่านบาดเจ็บอยู่นะ
กฎแห่งสวรรค์และโลกาห้ามไม่ให้ข้าสังหารพวกมัน มันไปกระตุ้นกฎแห่งสวรรค์และโลกาจริงๆด้วย ฮึ คงคิดว่าตาแกอย่างข้าจะไม่สามารถมาถึงขอบเขตนี้ได้สินะ วันนี้ข้าจะปล่อยพวกเจ้าไปก่อน
ยินดีกับผู้อาวุโสลูที่สามารถทะลวงระดับได้
ในครานี้ข้าหมดหนทางจริงๆ ทั้งที่ตั้งใจจะปกป้องทุกคนแท้ๆ แต่ข้ากลับพลาดโอกาสของลินเสวียนไป ข้ารู้สึกละอายตัวเองยิ่งนัก ผู้อาวุโสอย่าได้โทษตัวเองเลย แค่การก้าวข้ามไปยังขอบเขตอมตะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับข้าเลย <laughs> ท้ายที่สุดแล้วผลไม้ทองคำที่มีพลังท้าทายสวรรค์นี่ ก็ยังมีอยู่อีกมากมายที่สวนหลังบ้านของข้า จริงๆแล้วข้ารู้สึกได้ ว่าโลกใบนี้มันกำลังขับไล่ข้าแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะพลังของผลไม้ที่ปกป้องข้า ข้าคงถูกกฎเกณฑ์แห่งสวรรค์และโลกาบดขยี้ไปในขณะที่ข้ากำลังทะลวงขอบเขตอย่างต่อเนื่อง จนมาถึงขอบเขตแรกของโลกาอมตะไปแล้ว ดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้จะไม่มีใครสามารถทะลวงขอบเขตโลกาอมตะไปได้ การที่โลกาอมตะจะต้องจากโลกนี้ไปพร้อมๆกัน ช่างไม่สมเหตุสมผลเอาเสียเลย ศิษย์ทุกคนจงฟัง ค้นหาศพของผู้ที่เสียชีวิตทั้งหมด เอาไปฝังไว้ที่ดินแดนบรรพบุรุษ เพื่อให้พวกเขาได้รับการกราบไหว้ตราบชั่วอายุคน ขอรับ ว่าแต่เจ้าโต๊ะนั่น เจ้าไปได้มันมาอย่างไร เป็นอาจารย์ที่มอบให้แก่ข้า แล้วผลไม้ทองคำล่ะ ข้าได้มาจากดินแดนต้องห้าม ผู้อาวุโสลู เราเลิกคุยเรื่องนี้กันได้ไหมขอรับ นี่คือสมบัติที่ข้าวางแผนจะใช้มันเพื่อทะลวงขอบเขตมหายานเลยนะขอรับ ที่ข้าสามารถทะลวงมาถึงขอบเขตโลกาอมตะ ไม่สามารถเทียบได้กับที่เจ้าทะลวงขอบเขตมหายานสินะ ไม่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 ใช่อย่างนั้นเลยขอรับ มองไม่ออกเลย มองไม่ออกเลยจริงๆ ตอนนี้ข้ายังไม่แน่ใจเกี่ยวกับระดับและขีดจำกัดของการปกป้องของโต๊ะนี้เลย ในตอนแรกมันก็สามารถป้องกันการโจมตีของผู้ฝึกยุทธขอบเขตวิญญาณก่อตั้งได้ หลังจากนั้นก็ขอบเขตมหายานขั้นปลาย แล้วมาเมื่อครู่แม้แต่ระดับมนุษย์อมตะก็ยังไม่สามารถจัดการกับมันได้ หากจะว่าแล้ว บนโลกใบนี้ หากจะมีใครสามารถฝ่าด่านป้องกันของโต๊ะใบนี้ไปได้ คงจะมีแค่เพียงท่านแล้ว ทำไมเราไม่ลองดูกันตอนนี้เลยล่ะ ทำไมข้าถึงมีลางสังหรณ์ไม่ดีเลย ไม่หรอก เด็กนี่คงไม่คิดร้ายอะไรกับข้าแน่ เอาละ ข้าจะเริ่มแล้วนะ เอาเลยขอรับ
ผู้อาวุโสหลู่เป็นผู้ทะลวงขอบเขตโลกาอมตะคนแรกของโลกหยวนจูใบนี้ หากเขาต้องการจะสังหารข้า เกรงว่าคงจะเคลื่อนไหวเพียงแค่ครั้งเดียว
ข้าไม่รู้ว่าโต๊ะของหลินเสวียนจะสามารถทนต่อการโจมตีอันน่าสะพรึงกลัวครั้งนี้ได้หรือไม่
แม้จะสามารถต้านทานได้ แต่ข้าคิดว่าจะต้องยากลำบากอย่างแน่นอน แม้ว่าจะเป็นเต๋าแห่งสวรรค์ พวกเขาก็ยังกลัวความแข็งแกร่งของผู้อาวุโสหลู่ในตอนนี้เลย
ยา อะไรกันอะผู้อาวุโสลู
หา แม้แต่ผู้อาวุโสหลู่ก็ไม่สามารถรับมือกับมันได้หรอเนี่ย ศิษย์น้องจะแข็งแกร่งเกินไปแล้ว
แม้มันจะอยู่ในความคิดของข้า แต่ข้ารู้สึกว่าเจ้าโต๊ะนี่ มันไม่ได้ฆ่าคนทั่วไปเหมือนก่อนหน้านี้ เหมือนว่ามันจะมีสติสัมปชัญญะ และสามารถแยกแยะได้ว่าตรงหน้าคือมิตรหรือศัตรู หากต้องการจะเข้าใจถึงโต๊ะนี้จริงๆ เหมือนมีแต่จะต้องไปถามอาจารย์อย่างเดียวแล้ว
ผู้อาวุโสหลู่เป็นอะไรหรือไม่ สงสัยคงจะกลับมาไม่ได้แล้วล่ะ
1 เดือนต่อมา จะบอกว่าอาจารย์ของข้าอยู่เพียงแค่ขั้นปลายของขอบเขตภัยพิบัติเองหรือขอรับ นั่นคือสิ่งที่เจ้าสำนักบอกกับข้ามา ข้าเลยสงสัยว่าทำไมนางถึงได้มีอาวุธที่ทรงพลังถึงขนาดนี้อยู่ ผู้ที่มีสมบัติที่ท้าทายสวรรค์อยู่มากมาย ทั้งยังสามารถทำลายข้อจำกัดของดินแดนต้องห้าม และส่งข้อความถึงข้าได้ จะอยู่เพียงขอบเขตภัยพิบัติขั้นปลายได้อย่างไร นี่มันจะเป็นไปได้อย่างไร